สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะ3นอยในงวดของวันที่ 24 นะคะ เดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก่อนไปรับชม น้องแอดก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะคะ ของเมื่อวานนะคะพี่ก็หลุดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลุดไม่มานะคะ ของวันนี้ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะ ดูจับตัวผิดนะคะพี่ถ้าวิ่งรูดที่ 6 ก็จะมาเด้งๆเลยนะคะเมื่อวานนี้ ก็ของเรามาเข้าชุดกันนะคะ 96 มาในรอบ VIP นะคะ มาในตัวกัน ส่วนตัวเด่นเมื่อวานไม่มานะคะ พี่ๆต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ มาแค่เด่นที่ 6 นะคะ แล้วก็เจาะนะคะพี่ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องเอ็ดก็ฝากคำเตือนแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะเพื่อเป็นนะคะแนวทางเท่านั้นนะคะ เด่นที่ 968 ฟันวิ่งรูด 6 นะคะวันนี้ เน้นไปที่ 6 ก็จะมี 69 63 67 แล้วก็ 4 49 นะคะพี่ กันไปที่ 68 98 นะคะ 3 ตัววันนี้ 968 ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะสำหรับฮานอยในวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่เนาะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ